ค่ะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศในสวนกันเลยนะคะ วันนี้นุชก็จะมาเล่าว่า มีเพื่อนนะคะ ที่อยากจะทำสวนกล้วยไม้นะคะ ตั้งคำถามมานะคะ มากมายเลยค่ะ ถามนุชว่า อยากทำสวนกล้วยไม้อย่างนุชเนี่ย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยกันเลยนะคะว่า สิ่งไหนบ้างนะคะ ที่เราควรจะ ต้องทำก่อนที่เราจะตัดสินใจลงมือนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือต้องมีใจรักก่อนนะคะ ทำกล้วยไม้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่มีใจรักนะคะ หรือว่า รักเหมือนกัน รักเห็นตอนเห็นดอกแป๊บๆประดี้ประเดี่ยวนะคะ แล้วก็ อยากทำนะคะ เห็นแบบโอ้โห เห็นโปรไฟล์ เห็นรูป เห็นกล้วยไม้ เห็นสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คือถ้าเกิดเราไม่ไม่รักจริงๆเลยนะคะ แบบ เราก็จะต้องแบบอาจจะมีความแบบ ล้มเลิกไปนะคะ ในที่สุด เพราะว่าหนึ่งอะไรรู้ไหม กล้วยไม้เนี่ยมันจะใช้เวลาเนี่ยนานมากนะคะ ตั้งแต่ออกขวดนะคะ จนยันโตให้ให้ดอกนะคะ ใช้เวลาสามปีนะคะ สามปีนะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่รักนะคะ เหมือนเราจีบผู้หญิงเนี่ย ถ้าเกิดอดทนรอไม่ถึงสามปีนะ รับรองว่าเฟลนะคะ สำหรับกล้วยไม้นะคะ เพราะว่าระหว่างเนี้ย สามปีเนี่ย ถ้าสมมติว่า เราอะความอดทนไม่พอนะคะ เราจะต้องล้มเลิกไปก่อนนะคะ ถึงถ้าเกิด บางคนบอกว่า อืม ฉันอดทนรอ แต่ต้องชั่งใจให้ดีๆนะคะ ถ้าไม่รักจริงนะคะ งานนี้มีล้มเหลวค่ะ ข้อสอง ก็คือต้องมีการเรียนรู้นะคะ รักอย่างเดียวไม่พอนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่รู้เรื่องเขาเลย สมมติเราจะไปจีบใครสักคนหนึ่ง ฉันไม่รู้เลยว่าเธอเนี่ยชอบกินอะไร ชอบสีไหน ชอบบรรยากาศแบบไหน ก็เหมือนกัน กล้วยไม้เหมือนแบบนั้นเลยนะคะ เหมือนกับคนนะคะ ถ้าสมมุติเราไม่รู้ว่าเขาชอบน้ำแบบไหนนะคะ แล้วก็ชอบบรรยากาศแบบไหน ความชุ่มชื้นขนาดไหนนะคะ แสงยังไงนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้เกี่ยวกับเขานะคะ แล้วเราจะไม่สามารถดูแลเขาได้นะคะ อนาคตก็คือว่า ถ้าเกิดเราไม่ดูแลเขาได้เนี่ย เขาก็จะเหี่ยวเฉาไปนะคะ ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษานะคะ ต้องรู้ก่อนนะคะว่า สิ่งนั้นน่ะที่เราจะอยากลงมือทำที่เราคิดว่าเราชอบเนี่ย เราต้องดูก่อนนะคะว่าเราทำได้ไหมนะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ เราก็ต้องมีเงินทุนนะคะ <laughs> เลี้ยงกล้วยไม้นี่บอกเลยนะคะ ถ้าไม่มีเงินทุนก็อาจจะ ยากนิดนึงนะคะ คือ คืออาจจะได้เหมือนกัน แต่เราอาจจะไปช้านิดนึง แต่ถามว่าเงินทุนเนี่ยจำเป็นต้องเยอะไหม ก็ไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนุชก็รับราชการนะคะ นุชก็มีเงินเดือนแบบน้อยมากเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เราใจรักนะคะ เราก็แบบเจียดเงินก้อนหนึ่งสำหรับเขานะคะ เพราะว่าก็คือแบบเราก็อาจจะต้องแบบซื้อเพื่อการเรียนรู้ ซื้อเพื่อศึกษาเขาว่าเขาจะอยู่ยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบ ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องใช้เงินทุน เพื่อที่จะดูแลเขาก่อนว่าเขาทำยังไง จนเรามั่นใจเราก็เริ่มขยาย หรือว่า <laughs> แต่นุชเนี่ยนุชไม่รู้ตัวเลยนะคะว่านุช ขยายตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เพราะมันทำมาเรื่อยๆทีละนิดละนิดละนิดแล้วมันก็เพิ่มนะคะ มันแบบ กล้วยไม้หลายคนนะคะ มีทำนะคะ ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีใครหรอกค่ะ ทำแล้วมันจะเล็กลง <laughs> มีแต่ทำแล้วก็ใหญ่ขึ้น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 นะคะ เพราะว่าทุกคนก็รักนะคะ และอย่างหนึ่งเขาใช้เวลานาน เขาก็ต้องกินพื้นที่นะคะ ในการที่จะ ที่จะแบบที่จะอยู่ที่จะดูแลนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีพื้นที่ให้เขาอยู่นะคะ ก็ยากนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ แล้วสุดท้ายก็คือข้อที่ สี่นะคะ ต้องมีความเสี่ยงนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ การลงทุนคือ การลงมีความเสี่ยง แต่เราจะเสี่ยงยังไง เราต้องเสี่ยงแบบมีความรู้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราจะเสี่ยง ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่มีความรู้นั่น นั่นคือเสี่ยงมาก แต่ถ้าเกิดเรารู้เนี่ย เราก็จะเสี่ยงน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นลองคิดแล้วถามใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าชอบเขาจริงๆไหม ถ้าชอบจริงไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดชอบหลอกๆ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะแบบโอกาสเสี่ยง สูงนะคะ ในการที่เราจะแบบล้มเลิกกลางคันนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรก็ลอง จด message มาก็ได้ค่ะ หรือว่า inbox มาข้างใต้นะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวนุชก็มาทำคลิปนะ บางทีนุชก็ไม่สามารถแบบตอบได้หมดได้ทุกคำถามนะคะ นุชทำคลิปเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รู้ไปด้วย อันนี้สำหรับเพื่อนที่แบบว่า ไม่เคยมีความรู้มาก่อนนะคะ เราก็อยากทำนะคะ ก็ขอให้สนุกนะคะ กับการเลี้ยงกล้วยไม้เหมือนกับนุชนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ